ทางการบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกไทยลีก1ออกโรงแถลงปมมีกล้องวงจรปิดในห้องแต่งตัวทีมเยือนที่เป็นประเด็นดราม่าในเกมลีกนัดล่าสุดที่เปิดบ้านทุบชลบุรี FC ทางการปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกไฮลักซ์รีโวไทยลีกภายใต้การนำทีมมาซาทาดาอิชิอิผู้จัดการทีมชาวญี่ปุ่นออกโรงแถลงปมมีกล้องวงจรปิดในห้องแต่งตัวทีมเยือนที่เป็นประเด็นดราม่าในเกมลีกนัดล่าสุด ที่เปิดบ้านทุบฉลามชลชลบุรี FC จากการนำทัพโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐด้วยสกอร์ 2-0 ในเกมลีกช่วงค่ำวันอาทิตย์ที่ 29 มกราคมที่ผ่านมา ทั้งนี้สโมสรปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกมาแถลงการว่าตามที่ได้มีข้อมูลปรากฏทางสื่อมวลชนว่าสถานที่จัดการแข่งขันฟุตบอลรายการไทยลีกของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีการติดตั้งกล้องบันทึกภาพระบบวงจรปิดในห้องแต่งตัวนักกีฬาซึ่งผิดกฎระเบียบการจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนั้น สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขอเรียนชี้แจงว่าสนามช้างอารีนาซึ่งเป็นสถานที่จัดการแข่งขันของสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีการติดตั้งกล้องบันทึกภาพระบบวงจรปิดครอบคลุมทุกพื้นที่ของสนามและบริเวณภายนอกสนามจำนวนทั้งสิ้น 156 ตัวซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานระบบรักษาความปลอดภัย เนื่องจากสนามช้างอารีนาเป็นพื้นที่ที่เปิดให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเข้าชมเพื่อเป็นการทัศนศึกษาและร่วมกิจกรรมสเตเดียมทัวร์ โดยเฉพาะห้องแต่งตัวนักกีฬาทีมเหย้าและทีมเยือนซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับความสนใจและมีผู้เข้าชมจำนวนมากที่สุด จึงจำเป็นต้องติดกล้องบันทึกภาพระบบวงจรปิดและมีการบันทึกไว้ทุกวันเพื่อการรักษาความปลอดภัยเป็นสำคัญ ภาพที่บันทึกไว้ไม่ได้นำมาเป็นข้อมูลที่ทำให้เกิดการได้เปรียบในการแข่งขันแต่อย่างใดสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขอยอมรับว่าได้กระทำผิดตามระเบียบการจัดการแข่งขันฟุตบอลรายการไทยลีก และจะถอดกล้องบันทึกภาพระบบวงจรปิดออกจากห้องแต่งตัวนักกีฬาทีมเยือนในวันจัดการแข่งขันและปฏิบัติตามระเบียบการจัดการแข่งขันของบริษัทไทยลีกจำกัดอย่างเคร่งครัดต่อไป